ฮะ
เตอซื้ออะไรมา
แกไง
แกะก่อน
แกไง
อันนี้เขาเรียกรถอะไรเอ่ย
รถอะไร รถอะไร ฮะ
รถอะไรบอกแม่ก่อน
บอกพ่อก่อนที่รถอะไร บอกคนที่ตอบคนที่รถอะไร ฮะ
รถวีวอ
นี่วอ
รถวีวอระวังหัวนะน้องเติร์ดวีวอน่ะ โอ้ยออกมาแล้วน้องเติร์ดมาดูสิน้องเติร์ดมาดูเร็ว ว้าว
โอ้ ว้าวยืดได้ด้วยโอ้โหบันได
อย่างยาวโอ้ยรถกระเช้าน้องว่ามีกระเช้าน้องมาดูเร็ว โอ้ยตื่นเต้น กระเช้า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 อย่างสูงเลย ใส่ถ่านไหมหรือยังไง โถ่เอ้ยเรานึกว่าใส่ถ่าน ไปเข็นเลย รถอะไรอะพี่ต่อ
ดับเพลิงอ่ะ
เหรอ ไม่เห็นมีสาย ไปน้องเตยเข็นไป
กระเช้าดับเพลิง
ไปเข็นไปหาพี่อุ้มพี่อุ้มรอรับเลย ไปเข็นไปหาพี่ยังไง เข็นไปหาพี่ก่อน ถูกใจเขาละ ไม่มีคนเล่นด้วยเลย ไม่มีคนเล่นด้วยเลยไหนไม่ดูสิ ว้าวว้าวไหนน้องเตยปล่อยซิมันจะพาเดินแล้วนะพี่อุ้มไปรับพังงูนะไปแล้ว <laughs> มาถ่ายมาถ่ายมาให้แม่ ถ่ายได้เปล่า
โอ้ตาถูกหวยเว้ย
ไปน้องเติร์ดไถไปเลยไถถอยหลังเลย ไหนไปดับไฟที่ไหนไปดับไฟที่ไหนบอกแม่ก่อนเร็วไปดับไฟที่ไหนโอ้โห ได้รถกระเช้ารถดับเพลิงด้วยนะยาวมากเลยทุกคน ว้าวไปเลยเดี๋ยวต้องเอาคนขึ้นตรงนี้นะไหน มีคนเปล่ามีคนเปล่าพี่อุ้มเอาไปใส่บนนี้บนกระเช้าเนี่ยไปเร็วหาคนมาก่อนเร็วตุ๊กตาตัวเล็กอยู่ไหนมาใส่เร็ว อยู่ไหนไปเอามาไปเอามาเร็วบอกพี่อุ้มเร็วอยู่ตรงไหนตรงไหนตรงไหน ไหนไปเอามาเร็ว ไหนอยู่ตรงไหนบนไหนบนไหน ได้เลยได้เลย
อ้าว ดับใจ
ว้า ว
โอ้โห
อันนี้ได้สองคันเลยเหรอพี่อุ้มมาเร็วพี่อุ้มมาดูน้องกันเล่นเร็ว ไปปล่อยเลยบืนไปแล้วหาพี่อุ้มแล้วพี่หาพี่อุ้มแล้ว ว้ายวันนี้ได้ของเล่นหลายชิ้นเลยพี่อุ้มได้อะไรพี่อุ้มได้อันนี้เหรอ
เอากบขึ้นไป
กบขึ้นไปทำยังไงต่อ
โอ้
นั่งลงนั่งลง
คนละอันแม่คนละอัน
โอ้ยแม่นั่งทับอะไรเนี่ยทุกคนว้าย บืน
ของแม่
เราไปหาหมีตัวใหญ่ไม่เจอเอ้ยหมีตัวเล็กไม่เจอพูดผิด เรามาเล่นนี่กับพี่อุ้มดีกว่า
เนี่ยอันนี้ด้วยแล้วก็หมุน วิรอด
ได้อะไรได้อะไร
วิเล่นแมคโครดีกว่า
อันนี้มันเล่นยังไงอ่ะแม่ไม่เข้าใจ อธิบายก่อน เล่นยังไงให้
ให้หมุนนะถ้าได้นี้ก็รอดไปไม่ต้องเล่นแล้วก็ถ้าได้อันนี้ก็ต้องตอกให้เท่าอันนี้
อ๋อ
ถ้าได้3อันก็ต้องตอกให้ได้3อัน
อย่างนี้นี่เอง แล้ว
ใคร
ถ้าได้อันนี้ลูกแล้วถ้าได้อันนี้ต้องต่อได้กี่อัน
ทำ 9อัน
9 อันเลยเหรอโอเคโอเค
แล้วใครทำกบห้าทำกบหล่น
เหรอโอเคจัดไป
มาเร็ว
มาดูซิ น้องเติร์ดนั่งอ้าวมีคนเกเรวันนี้ มีคนเกเรเลยนั่งลงเลย
กบตกเลย ต่อ
นั่งลงนั่งลงนั่งลงก่อน
โย พี่ขอนี้
ใจเย็นๆนะ พี่อุ้มทำก่อนเลย
เดี๋ยวก่อน ไม่ได้แม่โคน้องนะเหรอ น้องเติร์ด น้องนั้นน่าขอหน่อย
พี่ว่าอะไรไอ้น้องเติร์ดอะไรของพี่อุ้มไปครับ
ขอ ได้
เดี๋ยวรอก่อนรอก่อน
ของแม่
โอเคพี่อุ้มทำพี่อุ้มทำก่อน
อ่ะแม่ เป่ายิงฉุบกัน
เป่ายิงชุบ
ชนะได้ก่อน
น้องอุ้มชนะ
ได้วูเก้า
ได้9พี่อุ้มจัดการเลย ต้องต่อ9 อันเลยเหรอลูก ใช่ไหม ทำไมถึงไม่เอาด้ามแหลมๆต่อกันลูก
ขอให้ได้นี้นี่ได้หนึ่ง
อุ้ย
สอง
หักเลยเหรอ